สวัสดีครับผมเป็นทุกท่านวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง Little Magic Channel อีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาสอนหา omnitrix ตอนเบนป่วย ก็ ให้ไปที่หิมะตรงนู้น ไปให้หนึ่งเล่นแล้วก็กระโดดขึ้นไป นี่ พอขึ้นมาถึงแล้วก็กดเข้าไป นี่ ถ้าใครมี วาย วาย แหละถ้าใครมี omnitrix ภาค Universe เราก็ให้ใช้ วาย วาย ตรงนี้มันก็ใช้ วาย วาย นี่ ตรงนั้นก็เป็นไอติม โอ้เร็ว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  นี่ omnitrix ตอนเบนป่วย เก็บได้เลย ถ้าเก็บแล้วขึ้น achievement แต่ถ้าเก็บแล้วยังไม่ขึ้นก็เดินไปแตะใหม่ อันนี้ผมได้แล้ว มา รีวิวเอเลี่ยนก่อน รีวิวเอเลี่ยน เอาเฮ้ยติด โอเค นี่นะเป็นอย่างนี้น้ำมูก ตัวแรกไว้มันเฮด เหมือนเดิม เด็กก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป โอนาโอก็เหมือนเดิม เอ๊ะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้น่าจะไอนะ ต่อไป ไวนะนี่น้ำมูกติดจมูกเลย ตอนอยู่ในการ์ตูนมองไม่เห็นอะไรเลย ต่อไป น้ำแข็ง ต่อไปเป็นน้ำแข็ง ต่อไปเอ็กซเรย์ เหมือนป่วย อุ้ย <laughs> มีการไอมีการจามด้วย จะบ้าโอเค เอเลี่ยนก็ป่วยด้วยคนก็ป่วยด้วย รอ omnitrix ชาร์จก่อน นี่ เป็นไฟก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป จามใหม่ดิเอ็กซเรย์ จามใหม่ดิ อยากเห็น อยากเห็น ขอร้อง ขอร้องไอ้นี่น่ากินว่ะ โอ้โหไม่จาม ต่อไปแคนโบ โอ้โห ไอ้นี่เลยสุดท้ายโผล่ออก มีอะไรติดที่แขนใช่ไหมโอ้โหตัวส้มเลย คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับบาย